เจอ ทักษิณชินวัตรได้แล้ว เปิดเกณฑ์เยี่ยมวันที่ 28 สิงหาคมนี้ให้แค่ 10 คนเท่านั้น เกาะติดความคืบหน้านายทักษิณชินวัตรที่เดินทางกลับไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีล่าสุด ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา หอผู้ป่วยระดับสูง โรงพยาบาลตำรวจล่าสุดผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเผยกำหนดเข้าเยี่ยมซึ่งจะเริ่มเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรได้วันที่ 28 สิงหาคมนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจมีรายชื่อแค่ 10 คนครบแล้ว โดยวันที่ 24 สิงหาคม 66 นายนัสทีทองปลาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าการเข้าเยี่ยมอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถให้ใครเข้าเยี่ยมได้ เนื่องจากอยู่ในช่วงการกักโรค 5 วันนับตั้งแต่วันที่รับตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจในวันที่ 23-27 สิงหาคม 66 ซึ่งหลังจากนั้นจะสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามปกติตามเวลาการให้เยี่ยมของโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งการอนุญาตบุคคลให้คนเข้าเยี่ยมนายทักษิณนั้นจะเป็นหน้าที่ของฝั่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ที่จะต้องมีการแจ้งชื่อเข้ามาตามระเบียบ 10 รายชื่อ ยกเว้นทนายความตามกฎหมายซึ่งจะมีบัตรทนายความแต่จะเป็นการเยี่ยมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แทน เบื้องต้นในที่ประชุมได้มีการกำหนดให้มีการเยี่ยมได้2ช่วงเวลาคือช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 11.00 น. 13.00 น.ส่วนช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา 17.00 ถึง 20.00 น.เมื่อพ้น 5 วันกักโรคดังกล่าวแล้วจะเป็นญาติหรือบุคคลตาม10รายชื่อที่อดีตนายกรัฐมนตรีได้ระบุแจ้งกับราชทัณฑ์ไว้ที่จะเข้าเยี่ยมได้ ซึ่งขณะนี้ราชทัณฑ์มีรายชื่อทั้งหมดแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นญาติและครอบครัว ซึ่งทั้งหมดจะสามารถเข้าเยี่ยมนายทักษิณได้ในวันที่ 28 สิงหาคม 66